กินี่หนูมีแต่ห่วงยางพี่ พี่ทรงพลก็หัวเราะ <laughs> พี่นางสวัสดีค่ะจากพี่สาวนุชพี่นีก็บอกว่าป๊าดผู้บ่าวฝรั่งว่าซ่านปลาฉลามเด้อนั่นว่าสันว่าพี่เกษตรว่าพี่สาวนุชบอกว่ามายืนหลบแดดเฮ็ดหยังว่าสัน โอ้ยพี่นางถ้าไม่ยืนนางก็เขียวอะสิ พี่นางฟินแลนด์ก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่สาวนุช สวัสดีจ้าน้องสาวนุชว่าสันพี่นีบอกเป็นตาอ่อนซ่อนแท้ว่าสันว่าพี่เกษตรพี่สาวนุชสวัสดีจ้าว่าสันพี่นุชบอกว่า ย่างไป ลากมาให้แน่จะค้นว่าสัน คือคักเนาะ บ่าวได้บ่าวนาว่าซานโอ้ยผู้หนากระสอบกระสอบซองใบมาแล้วพี่น้องเรือมาแล้วเรือมาแล้วเนี่ยเขากำลังจะขึ้นเรือ จุ๊บจุ๊บผู้บ่าวให้แน่อุ้ยตายแล้วไม่ได้พี่ผัวหนูอยู่ข้างหลัง <laughs> พี่กาซ่า พี่นีบอกจุ๊บจุ๊บให้แน่ว่าสันพี่กาซ่าบอกพี่สาวนุชสวัสดีจ้าพี่กาซ่าก็บอกพี่นีพี่นีว่าสันว่า พี่นีก็บอกจุ๊บจุ๊บจุ๊บว่าสันว่าพี่สาวนุชก็บอกน้องกาซ่าสวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนมาแล้วเรือมาแล้ว พระเจ้าสิขึ้นจังใดวะ โอ้ย ข่อยคืออยากลงอันนี้แท้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่ออมสินมาแล้วเรือ ดูเขาจะไปยังไงเนี่ยไม่เข้าใจว่าเขาจะไปจอดยังไงมันจอดไม่ได้หรอหรือว่ายังไงคลื่นมันแรงเหรออ๋อเขาจะไปเอาเชือก อ๋อเขาเอาเชือกมาให้คนนี้เนี่ยสามคนนั้นไปเอาเชือกที่เรือวิ่งแล้วก็จะมาดึงไอ้คนนี้ขึ้นไป มันเป็นกีฬาที่โลดโผนมากเลยดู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  ขวนป๊าดปุ่นน่ะท่าจอดโพดโพบักโมบักแตงเนาะเรือบ่มีล้อก็ได้เนาะ จับแล้วพี่น้อง คนหนึ่งก็อยู่บนเรือเขาจะเอาเรือลำนั้นเดี๋ยวลากไปคิดว่า เรือลำบูนเด้อเรือลำ สุเจ้าคอยว่าสนิทเสียงคอยคือแหบ คืออยู่จะเอาไปฝากอาจารย์น้ำว่าสันว่า <laughs> พี่เกษตรบอกว่าเอารถพ่วงไป ทุกเอารถพี่นี้ว่าสันว่า ไปขอเบอร์ให้แน่เอาสองคนเผื่อหลุด <laughs> ให้คอยหัวเราะเนี่ยเนาะ <laughs> มาสั่งว่าแต่ละคนก็ได้เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นแล้วเพื่อนๆ ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง เอาคือขึ้นเร็วแท้ ขาหอยตรงเตงตรงเตงอยู่บ่นี่ ไปแล้วพี่น้อง อุ้ยไผล่ะสิไปกล้าขี่น้ำมาปานนั้น ไปแล้วไปแล้วเห็นบ่ พูดอ่ะอุ้ย โอ้ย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  โอ้ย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  เห็นบ่พี่น้อง AI สิบ่ให้ข่อยบ่นี่ ถ่ายทาซูมให้แน่ โอ้ย เอาแคปเอาแคปเอาผู้น่ะเจ้าสิเบิ่งพี่ดูลิงเบิ่งกับเจ้าคือแน่ เจ้าบ่ย่านติมาเบิ่งทาซูมผู้น่ะอุ้ยเห็นไหม AI สิบ่ให้ข่อยติ เออบ่ต้องซูมแล้ว ไปแล้ว พี่นีบอกอยากไปนั่งกอดเอวฝรั่งเด้ ตอนนี้เรือสปีดโบ๊ทพอดัน ไปแล้วเพื่อนๆ ค่อยจะดูว่าเขาจะลงแบบไหน เห็นบ่ ว่า พี่ออมสิน ซูม ซูมเจอมัม เจอมกมัมมกมัมนะออมมาจัน <laughs> โอ้ยแต่ละคน ไปแล้วเพื่อนๆ กดไฮไลท์กดนับลงมาเลย อันสุดท้าย อันสุดท้าย กดไฮไลท์ ลงมาเลย อีหยังวะ กดไฮไลท์กดกดกดนับลงมาเลย อันสุดท้าย อันสุดท้ายมันเป็นในตัวที่ว่าเปิดแฟลชไม่ใช่หรอพี่เกษตร ตอนแรกเจ้าคือว่าอันที่สาม ซูมซูมอยากดู มกมอกมัม <laughs> ไปทางใดแล้วพูดไปปักไก่หนึ่งพี่น้อง หาดไซนอสาวนาง หาดกะลนค่ะพี่ พี่สาวนาง ข้างบนแฟด ข้างบนแฟดมันก็เป็นรูปอันนี้ กดตรงนี้ มันเป็นสกรีนเลยเด้บาทนี่ ผิดแล้ว ผิดแล้ว ผิด